เซอร์ไพรส์ค่ะที่รัก
เธอเป็นร่างโคลนนิ่งของฉันเหรอเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ ขอโทษนะคะนี่คุณเป็นใครเหรอคะ
เออ ฉัน
ใครมาที่รัก อ่า มาทำอะไรคะ
ก็หนูจะมาเซอร์ไพรส์พี่ไง
เออที่รักคะผู้หญิงคนนี้เป็นใครเหรอคะ
อ๋อเป็นญาติพี่เองอ่ะลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อที่แท้ก็ญาติที่รักนี่เองอ่ะเออดีใจจังเลยอะค่ะ นี่ใช่ไหมคะคือเซอร์ไพรส์ที่ที่รักบอกอะดูสิเราแต่งตัวเหมือนกันเลยอะใส่สร้อยเหมือนกันต่างหูเหมือนกันแถมโบติดผมยังเหมือนกันด้วยอะ <laughs> มาค่ะเข้ามาในบ้านก่อนนะคะพอดีเลยค่ะคุณมาทันฉลองพอดีเลยอะมาค่ะ
ฉลองเหรอคะ นี่มันอะไรกันอะ อะไรวะเนี่ย ถึงว่าล่ะ เวลาไปเที่ยวไหนเนี่ยก็ซื้อพวงกุญแจสองอันตลอดเลย
เออ ห้องน้ำเดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวานะคะแล้วเวลาล้างมือก็อย่าลืมเช็ดมือด้วยผ้าเช็ดมือสีเหลือง
เช็ดมือสีเหลือง
<laughs> คือฉันชอบซื้อของลดราคาที่อีเกียค่ะ ที่รัก
ชอบซื้อของลดราคาที่อีเกียเหมือนกันเลย ฉันพูดไม่ออกเลย บ้านผู้หญิงคนนี้ เหมือนกันกับบ้านที่เขาอยู่กับฉันทุกอย่าง แค่อยู่คนละจังหวัดแค่นั้นเอง
นี่จ้ะฝากเอาไก่ย่างไปวางไว้ที่โต๊ะหน่อยนะคะ
มันอะไรกันวะเนี่ย ขอโทษนะคะนี่เรากำลังจะฉลองอะไรกันอยู่เหรอคะ
อ๋อ ฉลองวันเกิดครบรอบหนึ่งเดือนของลูกชายฉันไง ลองอุ้มดูสิ ว่าแต่เธอมีลูกไหมอ่ะ
ไม่มีอ่ะ แต่ว่าฉันก็วางแผนกับสามีของฉันไว้อยู่เหมือนกัน แล้วน้องชื่ออะไรเหรอคะ
น้องชื่ออาเธอร์อ่ะที่ฉันตั้งชื่อเนี้ยฉันอยากให้เขาเติบโตมามีอนาคตที่ยิ่งใหญ่แล้วก็น่าเคารพอ่ะเออที่รักคะฝากดูแขกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูขอไปให้นมลูกก่อน
ได้จ้ะ
โอ้
ตัก ออกมาคุยกับพี่หน่อย นี่หนูทำบ้าอะไรเนี่ยแล้วเจอบ้านพี่ได้ไง
ก็พี่บอกหนูว่าพี่จะไปดูงานที่อิตาลีไงแต่ว่าสัญญาณมือถือของพี่มันขึ้นว่าพี่อยู่ที่ราชบุรีหนูก็เลยจะมาดูให้เห็นกับตาไงว่าพี่อยู่ที่นี่จริงๆอะ
นี่หนูแอบติด จี พี เอส ตามพี่มาเหรอ
หนูลืมบอกพี่ไปเลยอะว่าเราใช้ Family Account ด้วยกันที่ พี่อย่าบอกนะ ว่าพี่ยังมีผู้หญิงที่พี่หมกไว้อีกเพียบเลยอะพี่บอส
เบาๆสิหนูไม่มีสิทธิ์มาว่าอะไรพี่ทั้งนั้นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูมีตอนนี้คือพี่ซื้อให้ทั้งหมดเลยนั่นจะเป็นร้านอาหารหรูๆก็พาไปคลินิกเสริมสวยก็พาไปแล้วบ้านหลังใหญ่ที่หนูอยู่ตอนนี้พี่ก็เป็นคนซื้อให้
แล้วของที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็เหมือนกันเป๊ะเลย หนูคิดมาตลอดเลยนะว่าพี่เนี่ยรักหนูจริงๆพี่ก็เห็นว่าหนูเนี่ยเป็นแค่เด็กในสังกัดที่พี่มีเอาไว้แก้เหงาแค่นั้นแหละ
ตากไม่ใช่คือพี่รักหนูจริงๆนะ
ไม่ พี่ไม่เคยรักหนูเลย นี่ถ้าเมียพี่ยังไม่มีลูกนะหนูว่าคงเดินไปบอกความจริงกับเธอแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ย หนูขอถอยเองดีกว่าเพราะว่าหนูไม่อยากจะอยู่ในวงจรอุบาทนี้อีกต่อไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ไปได้ไหม
หนูตัดสินใจแล้ว หนูจะไป
ตั๊ก นี่เธอจะไปไหนอะเธอจะกลับแล้วเหรอ
ใช่พอดีว่าฉันมีธุระด่วนอะ
ขอร้องได้ไหมช่วยอยู่ต่อหน่อยเถอะนะคือเพื่อนของฉันนะเขาเป็นโควิดอะแล้ววันนี้เขามาไม่ได้อะฉันอยากให้เธอมาทำหน้าที่แทนเพื่อนฉันหน่อยอะ
ทำอะไรเหรอ
พรุ่งนี้ช่วยเป็นแม่บุญธรรมให้อาเธอร์หน่อยได้ไหม
อะไรนะ ขอโทษนะแต่ว่าฉันทำไม่ได้อะเพราะว่าฉันเป็น
เธอทำได้ตั๊กวินาทีนี้มันไม่มีใครเหมาะไปกว่าเธอแล้วเออขอร้องเลยนะช่วยฉันหน่อยเถอะนะคือมันเป็นธรรมเนียมของบ้านฉันแล้วฉันก็อยากให้เป็นเธอด้วยอะนะ
และฉันก็เลือกที่จะอยู่ต่อ ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไง แล้วไม่รู้ด้วยว่ามันจะไปจบที่ตรงไหน พี่บอส นี่ พี่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะลูกกับเมียพี่เขาก็อยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยอ่ะ
ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ ไหนๆหนูก็อยู่นี่แล้วอ่ะ ขอสักนะ
พี่บอสพี่ออกได้ห่างหนูเลยนะ
ชุดลายผีเสื้อด้วยหนูก็รู้นี่ว่าพี่ชอบแล้วพี่จะอดใจไว้นะ
นี่พี่บอสไม่ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่บอกให้ไง
ก็บอกแล้วไงว่าไม่
พี่บอกให้
ถอดอะไรเหรอคะ
อ๋อ อ๋อ ตักซุ่มซ่ามอ่ะทำน้ำหกใส่ชุดพี่ก็เลยว่าถอดไปซักสิ
งั้นพี่บอสก็ไปเอาชุดมาให้เธอใหม่สิมันง่ายกว่านะ
เออใช่ทำไมพี่คิดไม่ได้วะงั้นเดี๋ยวพี่เอาเสื้อมาให้ใหม่นะ
โหตั๊ก ชุดของตั๊กอะมันสวยมากเลยแล้วก็ หุ่นของตั๊กอะดีมากๆด้วย ก่อนที่ฉันจะมีลูกอะหุ่นฉันก็แบบตั๊กเนี่ยแหละแต่พอฉันมีลูกแล้วก็อย่างที่ตั๊กเห็นเนี่ย เฮ้ย ลูกฉันร้องอะขอไปดูลูกก่อนนะเดี๋ยวฉันมาคุยด้วยใหม่
ปีที่แล้วฉันเพิ่งเจอพี่บอสครั้งแรกนี่ แล้วทีเนี้ยฉันจะมองหน้าเธอติดได้ยังไงอะ ไม่อะฉันว่าฉันต้องบอกความจริงให้เธอรู้แล้ว
โอ้
เออ เฟิร์น คือ ฉันขอโทษนะฉันคงจะเป็นแม่บุญธรรมให้อาเธอร์ไม่ได้แล้วอะ คือว่าฉัน
ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจเธอแค่ตื่นเต้นน่ะนี่เธอลองอุ้มอาเธอร์ดูสิอ่ะ นี่เห็นไหมเนี่ยเขายิ้มใหญ่เลยปกติอะเขาไม่ยิ้มให้ใครง่ายๆเลยนะ เธอเป็นคนดีมากเลยนะฉันรู้สึกได้
นี่เหมือนชีวิตครอบครัวที่ฉันวาดฝันเอาไว้เป๊ะเลย อุ้มลูกของเรา โดยมีพี่บอสมาอยู่ข้างๆ แต่ตอนเนี้ยมันดูเป็นเรื่องตลกร้ายไปแล้ว ฉันละสงสารเฟิร์นเขาจริงๆ
แต่พี่เชื่อนะ ว่าหนูเป็นแม่ที่ดีได้
หนูว่าเนี่ยเฟิร์นก็น่าจะหาชุดนอนแบบหนูมาใส่บ้างนะ
อะไรนะ
ก็หนูคิดว่าเนี่ย ถ้าเฟิร์นได้ใส่ชุดนอนแบบนี้บ้างเนี่ยก็คงจะสวยน่าดูเลย ขอบัตรเครดิตพี่หน่อยดิ วันนี้จะพาเฟิร์นไปซื้อของสักหน่อยเผื่อจะได้ชุดนอนสวยๆเนี่ยกลับมาบ้าง ส่วนพี่เนี่ย ก็อยู่บ้านดูแลลูกไปนะ แล้วก็ดูแลดีๆล่ะ ถ้าลูกร้องเนี่ยก็ช่วยร้องเป็นเพื่อนลูกด้วย ไหนอะบัตรอยู่ไหนเหรอ เอ้า ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ นี่ไม่อยากให้เมียได้พักผ่อนบ้างเหรอ
เปล่าปกติ
แล้วจะไปตอนนี้เลยเหรอคือฉันยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยอ่ะ
งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเนี่ยส่ง location ให้เธอก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันขอไปจัดการธุระส่วนตัวของฉันก่อน จริงๆ แล้วอ่ะ ฉันมีแผนนะ ฉันอยากให้เฟิร์นเนี่ยเขามีชีวิตที่ดีกว่านี้ คบกับคนที่ดีกว่านี้ ฉันสัญญา ถ้าช่วยเธอเสร็จเนี่ย ฉันจะหายไปจากชีวิตเธอเลย เหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ก็คิดไม่ถึงว่าแผนของฉันเนี่ยจะไม่สำเร็จ เฟิร์น นี่เธอมาแล้วใช่ไหม
ฉันอยู่นี่ เธอว่าชุดนี้เป็นไงบ้างอะสวยไหม
โห เธอดูดีมากเลยนะเนี่ย
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละแต่ก็สู้หุ่นก่อนฉันไม่ได้อ่ะ
เฟิร์น ฉันมีอะไรจะให้เธอด้วยแหละ นี่ ฉันสมัครฟิตเนสไว้ให้เธอ ถือว่าเป็นของขวัญรับขวัญหลานกันแล้วกันนะ
ขอบคุณนะตั๊ก ฉันไม่รู้ว่าฉันจะพูดกับเธอยังไงดีอ่ะ
เธอไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นน่ะ ให้ฉันเป็นคนพูดเองดีกว่า ฉันขอพูดตรงๆนะ ว่าเธอเนี่ยเป็นแม่ที่ดีที่สุดในโลกเลย แล้วเธอก็ยังเป็นผู้หญิงที่สวยมากเลยด้วย ผู้ชายคนไหนที่ได้เธอไปเนี่ย เขาต้องโชคดีมากแน่ๆเลย
แต่พี่บอสอ่ะเขาก็แอบมีเธอนี่
อะไรนะ
ฉันรู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะนะ ว่าเธออ่ะไม่ใช่น้องสาวของพี่บอส
แล้วเธอรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็พี่บอสอ่ะเขาทำหน้าเลิ่กลั่กเวลาเจอเธอไง
เฟิร์น คือว่าฉันไม่รู้จริงๆนะว่าพี่บอสเนี่ยเขามีโลกสองใบ แต่พอฉันได้มาเห็นเธอกับลูกเนี่ย มันก็ทำให้ฉันไม่อยากจะเข้าไปรบกวนพวกเธออีก แต่ที่ฉันยังอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าเธอขอให้ฉันอยู่ เพื่อให้ฉันเนี่ยเป็นแม่บุญธรรมให้กับอาเธอร์ไง
นี่ตั๊ก เธอเป็นคนดีนะ ฉันก็เลยอยากให้เธอเป็นแม่บุญธรรมของอาเธอร์ แต่สำหรับพี่บอสแล้วอ่ะ ฉันไม่แน่ใจอ่ะ
แล้วทำไมเธอถึงไม่เลิกกับเขาให้มันจบๆไปล่ะ
เรื่องนั้นน่ะฉันคิดไว้อยู่แล้วแหละฉันรู้ว่าฉันจะทำยังไงดีแล้วฉันก็คิดว่าชุดเนี้ยก็น่าจะช่วยฉันได้
นี่เธอมีแผนเหรอ
ใช่ แล้วฉันก็อยากให้เธอช่วยฉันด้วย
ตอนนี้ทุกอย่างไม่เหมือนแผนที่ฉันวางไว้เลย และมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น
อาเธอร์น้อยของแม่ รับขวัญแล้วนะลูกเดี๋ยวหนูขอพาลูกไปนอนก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปเตรียมโต๊ะให้นะ
โอ้
หนูคุยอะไรกับบาทหลวงอะทำไมคุยนานจัง
อ๋อ หนูก็แค่ถามเขาว่าถ้าพ่อของเด็กคนนี้อ่ะนอนแม่บุญธรรมของเขาได้หรือเปล่า
แล้วท่านตอบว่าไง
เขาก็บอกว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยมันจะบาปมากเลยนะ
บาปเหรอ
อืม
อุ้ยพอดีพี่ไม่ได้เป็นคนดีเหมือนเฟิร์นนะบาปบาปแบบเนี้ยพี่ชอบ
พี่บอสปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็ห้ามพี่ให้ได้สิอืมอืม
บาปกรรมที่พี่ทำมันต้องถูกชดใช้
อ๋อเฟิร์นคือพี่กอดตั๊กแบบพี่น้องเขากอดกันน่ะพอดีตั๊กเขาจะกลับละ ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ไปคุยกับทนายเองก็แล้วกัน แล้วก็เชิญพี่ออกจากบ้านหนูไปด้วย
<laughs> ถึงตอนจบแล้วเหรอ สงสัยไม่ต้องเฉลยความจริงให้เฟิร์นรู้แหละ ที่รัก เรามาบอกความจริงเฟิร์นกันดีกว่าว่าเราสองคนเป็น
ไม่อะหนูก็ไม่ต้องการพี่เหมือนกัน
ที่รัก เราสองคนแต่งงานกันแล้วนะแล้วเราก็มีลูกด้วยกันแล้วอ่ะหนูจะ เลิกกับพี่ง่ายแบบนี้เหรอหืม
แต่ว่าหนู
เฟิร์น ที่พี่บอสเขาพูดเนี่ย มันก็ถูกหมดทุกอย่างเลยนะ ยกเว้นอยู่อย่างเดียวอ่ะ คือสิ่งที่บาทหลวงพูด
พระเจ้าอนุญาตให้หย่าได้หากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำผิด
นี่พวกมึงสองคนรวมหัวกันหลอกกูเหรอ
พี่บอส พี่นี่โคตรโชคดีเลยนะ มีเมียที่โคตรดีเลยอ่ะ อีกนิดเดียวเธอก็จะกลายเป็นแม่พระแล้วเนี่ย แต่ดันมาโชคร้ายเรื่องเมียน้อยไปซะหน่อย หนูให้เวลาพี่แค่สองวันนะ เก็บข้าวของแล้วก็ออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ ไปกันเถอะเฟิร์น
เดี๋ยว พวกมึงสองคนจะไปไหน ที่นี่บ้านกูเว้ยมึงไล่เจ้าของบ้านออกจากบ้านเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า
พี่บอส นี่พี่ลืมอะไรไปหรือเปล่าอ่ะ ถึงบ้านหลังนี้มันจะไม่ใช่ของหนูเนี่ย แต่พี่ก็เคยซื้อบ้านซื้อรถไว้อีกที่หนึ่งให้หนูไม่ใช่หรอ แล้วมันก็เป็นชื่อของหนูด้วย แล้วเราสองคนเนี่ยก็จะใช้เงินที่กดออกมาจากบัตรของพี่ไง ขอให้โชคดีนะพี่ ไปละ บ๊ายบาย ฉันได้รู้ว่าความรักไม่สามารถทนต่อคำโกหกและการหลอกลวงได้ แต่ยังไงซะ ความรักก็เหมือนดั่งของขวัญจากพระเจ้า เพื่อตอบแทนความซื่อสัตย์และหัวใจที่ดี